ฟังคำพูดของท่าน รู้สึกว่าคุยโวโอ้อวดไม่มีความรู้ที่แท้จริง บัณฑิตอยู่จะเยาะเย้ยเอา
เมื่อท่านอ้างถึงปราชญ์อยู่ คงรู้ว่ามีอยู่ของผู้ดีและอยู่ของคนถ่อย อยู่ของผู้ดีจงรักภักดียุติธรรมเกลียดความเลว จึงยิ่งใหญ่อยู่ในโลกได้ และยืนยงคงอยู่นิรันดร์ส่วนอยู่ของคนถ่อยนั้นต่างออกไปคือมั่วแต่หมึกพู่กันประดิษฐ์ประดอยเรื่องเล็ก ตอนหนุ่มเขียนกวีตอนแก่ก็เขียนคัมภีร์เขียนได้ทุกอย่างแต่ในอกกลับว่างไร้ยุทธศาสตร์
อะไรอย่างนี้ทำไมพูดอย่างนี้
จงดูหยางฉงเป็นตัวอย่างเถอะเชี่ยวชาญคัมภีร์เขียนบทกวีมีชื่อเสียงมากแต่เมื่ออองมังล้มราชวงศ์เขากลับไม่อับอายขายตัวรับใช้สุดท้ายต้องพบจุดจบโดยการกระโดดหอตาย
นั่นสิ
นี่คืออยู่ของคนถ่อยแม้จะเขียนกวีได้ดีแต่มีอะไรน่าเอาเป็นแบบอย่าง
เจ้า
ปากนี่นะ
ข้ารู้ว่า พี่เป็นปราชญ์ใหญ่ฝ่ายอยู่ ข้าก็เคยอ่านตำราวิเคราะห์อี้จริงของท่านพี่ แต่ทว่า ขอให้ท่านเป็นอยู่ผู้ดีจงรักภักดี อย่าเอาแบบอย่างหยางฉงใช้อยู่ของคนถอย ต้องถูกกลดาไปชั่วนิจนิรันดร
ปากระวังปากบ้างนะ
ระวังให้ดีระวังให้ดี
ปราชญ์อยู่ทำสงครามลิ้นพอหรือยัง อาจารย์ขงเบ้งเป็นอัจฉริยะ พวกท่านกลับใช้ลิ้นรุมรบไม่รักษามารยาท ตอนนี้ข้าศึกติดพันพวกท่านกลับไม่คิดแผนรับศึกมาถกเถียงกันเหมือนเด็ก ใช้ได้ที่ไหน ท่านอาจารย์
ขุนพลอุยกาย
ท่านอาจารย์ พูดไปไร้ค่าสู้เงียบไว้จะดีกว่าถกเถียงกับพวกนี้ไม่มีประโยชน์หรอกเชิญท่านไปเสนอความคิดเห็นต่อซุนกวนนายของข้าซุนเล่าสองตระกูลร่วมกันต้านโจโฉจึงจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องนะท่าน
ท่านขุนพลพูดถูกที่สุด เมื่อกี้ หลายคนรุมถามปัญหา จึงจำเป็นต้องตอบ
ขอเชิญท่านอาจารย์หยีเชิญตามเข้าไปพบกับท่านซุนกวน
ดี
เชิญ
ทุกท่าน ขอตัวก่อน
นี่ <laughs>
ขงเบ้งมันต้องถูกพวกเราเกินไป
นั่นละเซ่
มันต้องถูกคนนายเราแล้วก็เราต้องบากหน้าเลย
โลซกก็พาขงเบ้งนะครับไปพบกับปราชญ์หรือบัณฑิตของเมืองกังตังในสภาขุนนางนะครับ ทุกคนนะฮะอ่านเกมออกนะครับว่าขงเบ้งเนี่ยมากังตังเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือ ให้ร่วมมือต่อต้านโจโฉนะครับแต่ละคนจึงวางแผนที่จะรุมสับขงเบ้งครับเพื่อตีขงเบ้งให้ตกขอบไปนะครับบางคนนะครับถึงกับขุดเรื่องเก่านะครับออกมาโจมตีกัน ลำเลิกกันนะครับนะฮะบอกว่าเล่าปีก็เป็นแค่คนทอเสื่อขายแอบอ้างเป็นเชื้อพระวงศ์ปลายแถวแล้วคิดจะตั้งตัวเป็นใหญ่นะครับขงเบ้งเมื่อเห็นอีกฝ่ายหนึ่งขุดเรื่องส่วนตัวขึ้นมาโจมตีเอ๊ะรู้สึกนักการเมืองชอบขุดเรื่องส่วนตัวขึ้นมาโจมตีนะครับตรงนี้นะครับก็เลยย้อนกลับไปนะครับว่าตัวท่านนี่หรือชื่อลกเจ๊กเมื่อเล็กเคยลักส้มให้แก่มารดาแน่ตรงนี้คือตีให้ลกเจ๊กบอกว่าเอ๊ะ ไอ้เมื่อก่อนนี่ตอนเป็นเด็กๆท่านก็ไม่ใช่ว่าพิเศษอะไรนะครับเป็นเด็กยังลักส้มให้แก่มารดาพร้อมกันนั้นนะฮะ ขงเบ้งก็ยังยกตัวอย่างนะครับพระเจ้าฮั่นโกโจสมัยที่เป็นเล่าปังก็เป็นเพลย์บอยนี่เองนะครับจากคนต่ำต้อยแล้วก็ สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นพระเจ้าฮั่นโกโจที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์แล้วก็ได้สร้างคุณงามความดีแก่แผ่นดินอย่างมหาศาลนะครับ อาจารย์มานิตครับในการอภิปรายในวันนั้นนะครับขงเบ้งสามารถตอบข้อกังขาของบัณฑิตกังตังได้เกือบทุกข้อเลยนะครับแถมยังสอนมวยให้ต่างหากนะครับทำให้แต่ละคนเนี่ยนะในใจมีความ ละอายเนี่ยครับ มีความละอายใจลึกๆเลยนะครับแล้วเราก็ความจริงแล้วเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นคนขุดเรื่องส่วนตัวอะไรกัน ขึ้นมาเนี่ยครับเราก็เห็นคนในบ้านเมืองนะฮะ
รู้สึกเหมือนอภิปราย
อภิปรายอะไรกันในบ้านเราเหมือนกันนะครับ
ในบ้านเราเหมือนกันนะ ครับครับ
แล้วก็ในองค์กรต่างๆนะครับผมคิดว่านักบริหารก็มีเยอะแยะเลยนะครับเวลาหนึ่งในที่ประชุมนะครับโอ้โหพูดเป็นต่อยหอยเลยโวหารนะเก่งมากเลย
เอาจริงๆไม่ได้เรื่อง
แต่คนที่ทำงานเก่งๆกลับพูดไม่เป็นนะฮะ
คือผมมีมุมอาจารย์นะ
ครับ
<coughs> คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับเป็นนักคิดเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ ต้องเป็นนักพูดแล้วก็นักทำด้วย
ครับ
ในงานนี้ได้โชว์ให้เห็นว่าไม่เพียงแต่การคิดและวางแผนดีเนี่ยแต่เรื่องเจรจาเรื่องคารมนี่ไม่มีแพ้ใครเลยไม่รู้มันถ้าเทียบกับในบ้านเราตอนนี้ในสภาเนี่ยผมว่าบางคนเก่งมากนะ
ครับ ครับ
ในเรื่องการเชือดเฉือนในสภาการใช้อะไรทั้งหลายแต่ว่าของเบ้งเนี่ยมีมากกว่านั้น
ครับ
ไม่เพียงสามารถเจรจากล่อมคนอื่นให้ประสบความสำเร็จนะในการคิดวางแผนและสามารถปฏิบัติให้ประสบความสำเร็จจริงๆได้ด้วย นี้ในแง่ของบริษัทก็เหมือนกันทุกบริษัทเนี่ยจะมีคนอภิปรายเก่งก็มีฮะแต่ผมชอบไปตรงนี้ที่เวลาที่เขาด่าเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
พวกคุยโวโอ้อวด พวกเล่นลิ้นโต้คารม สรรเสริญตัวเองเหยียดหยามผู้อื่น เที่ยวโม้คุยโตว่าไม่มีใครเทียบ แต่ต่อเรื่องคับขัน กลับไม่มีใครแก้ไข ไอ้ที่มันดีเบตหรือมันอภิปรายกันทั้งหมดเลยนะฮะ อภิปรายอย่างเดียวว่ายอมเขาดีกว่า
ครับ
ขงเบ้งคนเดียวเลยครับเนี่ยสู้กันทั้งหมดรอซกนี่กองเชียร์นะฮะทั้งใจทั้งตาทั้งอะไรทั้งหลายเนี่ยผมว่าในบริษัทเนี่ยบางครั้งมีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นมีการอภิปรายคนนู้นคนนี้คนนู้นคนนี้แต่จริงๆแล้วพอถามว่าแล้วแก้ยังไงนะไม่มีทุกคนบอกว่าไม่รู้จะทำยังไง
ครับ ครับแต่ละคนมีแต่ปัญหาแต่ไม่มี
มีแต่ปัญหา
solution คือไม่
ไม่มีคำตอบ
มีคำตอบไม่มีการแก้ปัญหาครับ
ว่าจะแก้ยังไง แล้วก็อย่างว่าใจมันเด็ดเดี่ยวทุกคนเด็ดเดี่ยวว่ายอมดีกว่าเพราะอย่างที่อาจารย์จั่วไว้ตั้งแต่แรกนะครับพวกนี้ยอมเนี่ยเข้าใจผิดนะฮะคิดว่าถ้าโจโฉเข้ามาแล้วจะแต่งตั้งเป็นอย่างอาจจะกลับข้างนะโจโฉอาจจะฆ่าทั้งหมดก็ได้แต่พวกนี้คิดว่ายอมดีกว่าอย่ารบ
ครับ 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 ครับ
แล้วอ้างว่าเดี๋ยวประชาชนจะเดือดร้อน
ครับ
แต่ว่างานนี้ เป็นงานที่ถ้าดูมาที่มันที่สุดผมว่าตอนนี้ผมว่าคนไทยชอบนะฮะเพราะการเชือดเฉือนเนี่ยแต่อีกอันอาจารย์
ชอบ
ข้อมูลนี่ของแบงค์นี่เฉียบจริงๆชี้หน้ามาแต่ละคนปุ๊บบอกชื่อได้
ครับ
บอกประวัติได้
ครับ
แม่นี่เหมือนญี่ปุ่นนะอาจาร
ครับ
ย์สังเกตไหมเวลาที่เราประชุมก็ต่างชาติหรือใครทั้งหลายเนี่ย ผมเคยประชุมนะฮะเขาจำชื่อเขารู้จักอาจารย์เขารู้จักผมเขานี่ยกตัวอย่างนะฮะเขามีข้อมูลมาตลอดเลยแต่บางคนไปประชุมนี่ไม่ค่อยมีข้อมูล
ครับ ครับ
นั้นแต่ขงเบ้งถึงอย่างที่ว่าเนี่ยสามารถด่าได้ทุกคนนะ
ครับ
เอาขึ้นมาสิแล้วยกตำนานตอนไหนนะก็หักล้างได้ด้วย
ครับ ครับ แล้วตอนนี้นะครับพฤติกรรมของปราชญ์ในเมืองกังตังนะฮะทำให้ผมคิดถึงคำของหยวนหุยนะแห่งหานวีนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ครับคือปราชญ์อีกคนหนึ่งของจีนนะเขาบอกว่าการใช้ บรรทัดฐานของคนอื่นเรียกร้องตัวเองนะครับ
ครับ
คือไม่ใช้บรรทัดฐานของคนทั่วไปเรียกร้องตัวเองนะครับกลับใช้บรรทัดฐานของปราชญ์เรียกร้องผู้อื่น
ครับ อืม
คนประเภทนี้หาได้มีความเคารพแม้กระทั่งตัวเองไม่
ครับ
นะเวลาโต้เถียงเลยโอ้โหใช้คำนั้นทำแต่ตัวเองทำไม่ได้ไม่ได้เป็น standard ไม่ได้เป็นมาตรฐานที่ทั่วไปของสังคม
ครับ
นี่ภาพตอนนั้นนะฮะในตอนท้ายนะฮะที่เราเห็นนะฮะอุยกาย
อ๋อ
นะฮะอุยกายแม่ทัพทหารระดับอาวุโส
แม่ทัพใหญ่นะทัพใหญ่
ขึ้นมานะครับโผล่เข้ามาตำหนิบรรดา บัณฑิตแห่งกังตังที่รุมสับขงเบ้งนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าอุยกายคนนี้เป็นใครถึงสามารถที่จะเดินเข้ามาในสภาขุนนาง
โอ้โหนี่จอมทัพใหญ่นะ
นะครับก็ทำไมจะไม่กล้าล่ะครับเพราะคนนี้เป็นจอมทัพตั้งแต่สมัยซุนเกียน
พ่อ
นะฮะพ่อของซุนเซ็กแล้วก็มาถึงซุนเซ็กแล้วถึงจะมาถึงซุนกวนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะเป็นอะไรเป็นผบ.ทบ.ทบ.สสเลยคนนี้นะครับ
คุณกวด ปูชนียบุคคล
ปูชนียบุคคลเลยครับ
ครับเข้ามาทุกคนหยุด
อาจ จะเป็นขั้นรัฐบุรุษเลยนะฮะ
ครับครับครับ
ครับแล้วก็คนนับถือมากเพราะนั้นคนนี้มาถึงเนี่ยมาบอกเลยบอกว่าถ้าพวกท่านเนี่ยมาแขกบ้านแขกเมืองอาจารย์ขงเบ้งมานะฮะแล้วไป
ท่านอาจารย์ผมได้ข้อคิดนิดหนึ่งเนี่ยเพราะบางหลายคนชอบอ้างคัมภีร์
ว่าเขา ครับ
เข้าใจว่าวิธีสอบไปจองหวนสมัยโบราณเนี่ยมันต้องสอบด้วยคัมภีร์
ครับ ครับ
นั้นทุกคนก็จะอ้างคนนู้นคัมภีร์คนนู้นคัมภีร์คนนี้เนี่ย ของแม่หักล้างได้หมด
ครับ
เพราะเขาบอกว่าอ้างคัมภีร์ทุกวันวุ่นวายวุ่นวายกับหมึกกับพู่กัน ประดิษฐ์ประดอยเรื่องเล็ก
ครับ
ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
ครับ
แล้วก็อ้างคัมภีร์ ของแม่งยิงคัมภีร์กระจุยเลยว่าคัมภีร์เนี่ยมันแปลได้ทั้งสองทางเลยแปลในทางดีก็ได้แปลในทางเลวก็ได้
ครับ ครับ คืออาจารย์น่าเสียดายนะฮะตอนนี้กำลังเครื่องเรากำลังร้อนนะฮะแต่เวลาเราหมดพอดีนะครับ
ครับผม
ตอนหน้านะพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนหน้านะครับขงเบ้งจะเจอหน้ากับซุนกวนแล้วครับ
ครับ
เชิญชมตอนต่อไปเลยครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เรากำลังเข้าถึงตอนการเมืองสามเศร้านะครับระหว่างโจโฉ เล่าปี่ กับซุนกวนนะครับ ภายหลังที่โจโฉได้ปราบทางภาคเหนือของประเทศจีนนะครับแล้วก็ผนวกดินแดนของอ้วนเสี้ยวนะครับมาเป็นของตนแล้วนะครับแถมยังได้เมืองเกงจิ๋วฟรีๆนะครับ นะโดยที่เราจ๋องกับโชมอนะอยู่ๆยกให้เลยนะครับไปยอมจำนนนะครับ แล้วก็เป็นปรากฏว่าเป็นการดำเนินนโยบายทางการเมืองผิดพลาดของเล่าจ๋องกับโชหุหยินก็ถูกนะฮะสั่งฆ่ากลางทางเลยอย่างที่เราได้เห็นจากในภาพยนตร์แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็โจโฉยกทัพ100,000นะครับแต่ความจริงยกมา300,000นะครับแต่ว่ามีกองทัพโจโฉมี100,000นะแต่ยกมา300,000เนี่ยครับแล้วก็มุ่งหน้าเพื่อจะปราบเล่าปี่กับซุนกวนอีก2ก๊กที่อยู่แต่เล่าปี่ตอนนี้อาจารย์มานินะก็ยังไม่เรียกว่าเป็นก๊กนะครับ
ยังไม่ใช่ก๊กครึ่งก๊กฮะ
ครับทีนี้ก็มาถึงการเมืองตรงนี้ ต้องใช้ลิ้นการทูตนะฮะสำคัญมากเลยเพราะว่านโยบาย2
ครับ
รุม 1โจโฉก็คิดเหมือนกัน
ครับ
นะครับอยากจะ เป็นมิตรกับซุนกวนแล้วก็ปราบเล่าปี่นะฮะแล้วก็ซุนกวนก็คิดจะไปเป็นพันยังลังเลนะฮะว่าจะไปเป็นพันธมิตรกับโจโฉเอาข้างไหนดีส่วนเล่าปี่แน่นอนนะครับ
ทีหลังครับ เอาข้างไหนดี จะรวมว่าพรรคไหนดี
ครับ
อ๋อครับ
จะเอาเรื่องของพรรคนี้ก่อน
เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญฮะตอนนี้มันสามพรรคใหญ่เหมือนกัน
ครับ แต่ว่าของเรานี่6ก๊กนะฮะ
เอาหกก๊กนะครับ
6 ก๊กนะฮะที่โน่นในเพียง3ก๊กนะครับ ตอนนี้นะฝ่ายเล่าปี่แม้ว่าจะมีกุนซือใหญ่นะครับขงเบ้งวางแผนจนกระทั่งสามารถเผาทัพของโจโฉที่พกบองนะฮะแต่น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะฮะ อยากให้อาจารย์มานิตลองวิจารณ์ถึงตรงนี้นะครับเพราะว่าเมืองซินเอียเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เล่าปี่ได้ทำพลาดโดยปฏิเสธไม่รับเมืองเกงจิ๋วครับ
ไม่รับเกงจิ๋ว คือถ้าเราย้อนนิดหนึ่งนะอาจารย์
ครับ
ที่แรกโจโฉตอนนั้นจะแพ้อยู่แล้วนะมี70,000สู้ก็อ้วนสุด
ครับ อ้วนเสี้ยวครับ
700,000โทษคนเซียว700,000สู้ไปสู้มาชนะพลิกล็อกถึงบอกว่าในบางครั้งเนี่ยตอนนั้น โจโฉอยู่ในฐานะที่กองทัพเล็กสามารถชนะกองทัพใหญ่ตอนนี้พลิกกลับ
ครับ
เพราะโจโฉมี700,000 รวมกับเกงจิ๋วอีก
ครับ ครับ
รวมเป็น1,000,000
ฮะ
ซุนกวนมีแค่300,000
ครับ
นับไปนับมานับไปนับมาเนี่ย แน่นอนนะพวก กุนซือทั้งหลายอยากยอมแพ้ทหารไม่อยากยอมแพ้นะฮะแต่ตรงนี้ถึงอย่างที่ว่ามันเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ
ครับ
จากโจโฉซึ่งก่อนนี้เคยเป็นถ้าเป็นนักการตลาดก็เป็นที่สองเนี่ยนะการมาเป็นที่หนึ่ง
ครับ
มีกลับกันนะยุทธศาสตร์มันกลับกัน ตรงนี้ที่ผมบอกว่าเป็นความสามารถของอีกครั้งหนึ่งละที่กองทัพเล็กจะเอาชนะกองทัพใหญ่ได้ยังไง คนที่มองเห็นคือขงเบ้ง
ครับ
ขงเบ้งรู้ว่าถ้าสามารถ รวมก็ซุนกวนนะนี่พายเรือมาคนเดียวนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาคนเดียวแล้วก็สามารถเอาชนะขุนนางได้ด้วย
ครับ
คือชนะไปครึ่งทางแล้วตอนนี้เหลือวันนี้รู้สึกจะต้องเอาชนะคือเจ้านายใหญ่
ครับ
ผมได้รู้ใจครับตอนที่ก่อนที่จะเดินทางมาก็รู้ว่ายังไงซุนกวนเขาไม่อยากแพ้
ครับ ครับ
ไม่อยากที่ไปรวมกับโจโฉที่โดนเกลี้ยกล่อมนะฮะ
ครับ
แต่ว่าขืนสู้นี่ก็สงสัยเสร็จเหมือนกัน
ครับคืออย่างนี้ฮะอาจารย์มานิตฮะคราวนี้นะฮะเราจะเห็นเหลี่ยมคูในการเจรจาความเมือง
ของขงเบ้ง
ของไปทั้งฝ่ายแล้ว
กับซุนกวน กับโลซก
ครับกับโลซกกับพวกปราชญ์ทั้งหลายนะฮะ
ครับ
เขาไม่พูดกันตรงๆนะฮะสังเกต
ทั้งที่รู้หมดนะรู้กันหมดแล้วว่าจะไม่พูดยังไง
ครับ แล้วก็จะ สังเกตนะฮะ อาจารย์ขงเบ้งนะครับ
ครับ
มาขอความช่วยเหลือคราวนี้นะครับแทนที่จะมาขอความช่วยเหลือตรงๆนะ
ครับ
ขงเบ้งกลับใช้จิตวิทยานะครับ
ครับ
ยั่วยุให้ซุนกวนบอกซุนกวนท่านไปยอมจำนนโจโฉซะเถอะ
มันเจอข้างล่างเอาเลยยอมเลย
โอ้โหเนี่ยครับแท้จริงแล้วเนี่ย
โมโหเลยนะฮะ
เขามีแผนอยู่ในใจขงเบ้งรู้เขาก็ทำการบ้านมานะฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ว่าถ้า ซุนกวนแน่ใจแล้วยังจะต้องผ่านอีกด่านหนึ่งคือจิวยี่
ครับ
นะว่าจิวยี่เนี่ยจะเห็นด้วยหรือไม่นะครับ
มันตัวจริง
เพราะฉะนั้นจิวยี่นะครับตอนนี้จะเริ่มมีบทบาทนะครับจิวยี่
คู่แข่งสำคัญนะ
ผู้ถมน้ำลายลดฟ้านะฮะจิวยี่ผู้ถมน้ำลายลดฟ้า
ครับ ครับครับ
ขุนศึกของกังตังผู้ปราดเปรื่องอันเป็นขั้วอำนาจอีกขั้วหนึ่งของกังตังนะครับ
ครับ
เราไปชมการชิงไหวชิงพริบ การใช้ภูมิปัญญาเป็นอาวุธในการแก้เกมเอาชนะซึ่งกันและกัน
ดูว่าขงเบ้งจะเปลี่ยนใจคุณซุนกวนได้ยังไง
ครับเชิญเลยครับ
ครับ
เชิญเลยเชิญ เชิญเชิญเชิญ เชิญนั่ง ทุกท่านเชิญ ทุกท่านเชิญนั่ง ขอบคุณ เท่าที่ได้ฟังท่านโลซกยกย่องท่านขงเบ้งไว้มากวันนี้นับว่ามีบุญที่ข้าได้พบพูดคุยด้วย
ข้าไม่เก่งเหมือนคำลือหรอก
ช่วงนี้อาจารย์ช่วยเหลือเล่าปีอยู่ผ่านศึกกับโจโฉมาหลายครั้งหลายครา คงจะทราบตื้นลึกของฝ่ายโจโฉ ไม่ทราบทัพโจโฉ มีไพร่พลสักเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหม
ทัพบกทัพเรือ รวมกันแล้วมีกว่า100 หมื่น
<laughs> คงไม่จริงมั้งท่านกล่าวเท็จเนี่ย
จริงแน่นอน เดิมโจโฉมีพลเกงจิ๋ว20 หมื่น ได้เฉลยอ้วนเสี้ยวอีก60 หมื่น เกณฑ์พลตรงง้วน30-40 หมื่น